สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะคะ แอดมินได้นำเอาบรรยากาศการรอเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จะเสด็จพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณีนะคะ บรรยากาศเตรียมพร้อมมากค่ะ ชาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดใกล้เคียงนะคะ และอำเภอใกล้เคียงต่างมารอเฝ้ารับเสด็จกันอย่างคับคั่งนะคะ เป็นภาพแห่งประวัติศาสตร์ใน การรับเสด็จค่ะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงรับสั่งให้มีการดูแลประชาชนทุกคนให้ดีนะคะ เพราะว่าทุกคนเป็นแขกของท่านค่ะ ท่านรับสั่งแบบนี้นะคะ เป็นการรอรับเสด็จที่พร้อมมากนะคะ ดูภาพแล้วก็ปลาบปลื้มปิติไปกับประชาชนชาวไทยค่ะ ค่ะ แอดมินก็อยากจะอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ เพื่อรอรับเสด็จและชื่นชมบารมีของ พระองค์ท่านนะคะ นับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของการเฝ้ารอรับเสด็จของชาวอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และ จังหวัดใกล้เคียงและอำเภอใกล้เคียงนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ คลิปหน้าแอดมินจะประมวลภาพการเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาให้ได้รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ